สวัสดีค่ะ พบกับลูกปัดในรายการลุยกองข่าวนะคะ วันนี้ลูกปัดจะพาไปลุยอะไรแซ่บๆ และวันนี้เป็นเมนูของกินอีกแล้ว เราจะพาไปพบกับเรื่องเส้นโรเซ่ อุ้ยเปื่อยอ่ะแค่เห็นตอนคีบขึ้นมายังรู้สึกเลยว่าเปื่อย
โอเค
มันต้องตาถลนปากเปิดแน่ๆพี่แฟนถ้าทำขนาดเนี้ย โอ้ยจ้าโอ้ยสามช้อนจ้าอันที่สี่ซึ่งแซ่บเวอร์ฉันอยากลอง
ฮิตติดรีวิวมากเลยคือไข่มังกร
อืม
มาเป็นเป็นเมียหลวงเลย
เผ็ดตาย
เผ็ดขนลุกเลยค่ะภาษาชาวบ้าน
นอกจากขนแขนที่จะ stand out แล้วขนก็จะ stand out เช่นเดียวกัน ร้านแรกที่จะพาไปแซบนะคะ เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้เนี่ยเด็ดตรงที่ความเผ็ดเขามีถึง สี่ ระดับ ลองไปดูกันว่าแต่ละระดับนั้นปฏิกิริยาของนัชยาเมื่อชิมอาหารเผ็ดๆนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ พี่แฟงคะสวัสดีค่ะ ร้านสวยมากเลยอ่ะเป็นสไตล์การตกแต่งแบบคาวบอยอะคะ
ครับผม ก็แต่เดิมคือที่อำเภอเบตงก็แต่งร้านสไตล์นี้พอเราย้ายมานี่คือเราเรายังคงความเป็นเอกลักษณ์เดิม
ตรง เห็นบอกว่าที่ร้านคือก๋วยเตี๋ยวคือเด็ดมากมีระดับความเผ็ดสโลแกนคือแซ่บเวอร์ไม่ต้องปรุงนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวแล้วเรามีระดับความเผ็ดสี่ระดับเผ็ดนิดเผ็ดน้อยเผ็ดกลางแล้วก็แซ่บเวอร์
คือสรุปคือเผ็ดทุกชามว่างั้น
ใช่
มาถึงหม้อเลยจ้ะตรงนี้เลยจ้ะ
ที่ว่าเผ็ดๆเลยก็จะเป็นพริกป่น
พริกป่นอ่า
ที่เราคั่วเองแล้วเราก็มาป่นเองครับผมเป็นตั้วนี้น้ำซุปของเราที่มันมีพริกไทยผสมอะไรอยู่ด้วยมันก็เพิ่มความเผ็ดร้อนก็เลยได้ความแซ่บที่แบบ
ค่ะ โอ ค่ะ โอ้ แซ่บเลยนะ
หลายหลายเด้งหน่อยครับยกเว้นถ้าแซ่บเวอร์เนี่ยเราจะตบด้วยพริกสดอีกที่เป็น
โอ้แซ่บเวอร์อีก
ใช่
มีคนอยากกินเผ็ดมากกว่านี้มีไหมคะ
แค่นี้ก็ยอมกันเยอะแล้วนะ
อ๋อยอมมาเยอะแล้วเหรอเดี๋ยวเราขอดูสี่ระดับดีกว่าว่าแต่ละระดับเนี่ยคุณแฟนเขาใส่อะไรยังไงบ้าง เราเริ่มที่ระดับไหนก่อนดีคะพี่แฟงคะ
เผ็ดนิดแล้วกันครับผม
เผ็ดนิดนะ
ครับ
เผ็ดนิดนิดเนี่ยใส่แค่นี้
ใช่
เบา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 ๆระดับที่หนึ่งจ้ะเบาๆโอ้มาเต็มเต็มมาเต็มเต็มอ่าพี่จะเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง
เอ ใช่ครับ
อ่า เผ็ดน้อยจ้ะแล้วก็มาที่เผ็ดกลางนี่คือเผ็ดกลางนะคะคุณผู้ชม
กลางจ้า
เผ็ดกลางโอ้โห
และสุดท้ายแซ่บเวอร์ครับ
แซ่บเวอร์จ้าแล้วพริกป่นจ้าโอ้ยจ้าโอ้ย โอ้ยสามช้อนจ้า โอ้ มีกี่หนุ่ย มันต้องตาถลนปากเปิดแน่ๆพี่แฟนถ้าทำขนาดเนี้ย โอ้ยแซ่บเวอร์จ้าเหมือนน้ำตาไหลยังไงไม่รู้อะ
ต้องกินให้ได้นะ
ต้องกินให้ได้
ทุกรายการมากินได้หมดนะ
อ่าได้ได้อันที่สี่ซึ่งแซ่บเวอร์ฉันอยากลองเพราะว่ามันจะมีความแบบเขาเรียกว่าเป็นพริกขี้หนูอะค่ะคุณผู้ชมรู้สึกได้ว่าไม่ต้องปรุงจริง อืม พริกยังอยู่ในเส้นคิดดูสาวขึ้นมาก็เจอแต่พริก ไม่เผ็ดแล้วแต่มันยิ่งกินมันยิ่งมันคุณผู้ชมอารมณ์คือมันแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่แบบแซ่บเวอร์อะซึ่งถ้ากินหมดชามน่าจะไส้ร้อนมากตอนนี้
อืม เผ็ดแต่มันกินแล้วมันแบบหยุดไม่ได้อะปกติกินก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องปรุงเองร้านนี้ไม่ต้องปรุงเขาปรุงให้เลย โอ้ยคือเผ็ดแบบเผ็ดมากคุณผู้ชมแต่ว่ามันยิ่งกินแล้วมันยิ่งมันไง
เป็นไงบ้างครับทานได้ไหม
ทานได้ค่ะพี่แฟง
อือหือเก่งมาก
เห็นไหม
ได้ครับก็ฝากร้านด้วยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เบตงนะครับร้านอยู่ถนนพระรามสองซอยท่าข้ามสามสิบนะครับหกเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดสามนะครับแล้วก็เพจก๋วยเตี๋ยวไก่เบตงครับผม
ก็แวะมาทานได้ที่ก๋วยเตี๋ยวไก่เบตงวันนี้ขอบคุณพี่แฟรงค์นะคะ
ขอบคุณมากครับครับ
ร้านที่สองนะคะเป็นร้านที่แซ่บจริงๆไม่ได้แซ่บแต่ก๋วยเตี๋ยวนะคุณผู้ชมเจ้าของร้านก็แซ่บเพราะเขา create เมนูแซ่บๆออกมามันเลยเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวไข่แต่มองยังไงก็ไม่ใช่ไข่ไก่นะคุณผู้ชมลองไปดูกันว่าเป็นไข่อะไรค่ะ
เมนูเด็ดที่คนมาถึงต้องมากินเนี่ยคือเมนูอะไร
จ้ะ ตอนนี้ที่ฮิตฮิตติดรีวิวมากเลยคือไข่มังกร
อืม
มาเป็นแบบหลวงเลยค่ะเป็นเมียหลวงเลยขายแบบกระจายมาก
แล้วแล้วมันคือแบบเอาไข่มาใส่ในนี้เหรอพี่
ใช่เอาไข่เอาเส้นเอาชีสแล้วก็ห่อหมูปรุงของเราแล้วก็ขึ้นรูปให้เป็นกลมๆปั้นกลมๆแล้วก็เอาลงในหม้อ
เออ ค่ะ วันนี้อ่ะพี่
จ้ะระวังกระเด็นนะคะฮึบฮึบ ฮึบอ่า
เดี๋ยวรอมันขึ้นมาใช่ไหมพี่
ใช่มังกร
แล้วอีกอันหนึ่งอะไรนะ
โคตรเด้งกะละมัง
คนเด้งกระมัง <laughs> มันมาได้ไงทำไมชื่อมันประหลาดจังอะ
ก็จะเป็นหมูขึ้นรูปเป็นชาม
อ๋อ
ที่ถ้ามันเป็นชามคือของเราให้เยอะ
เออ
ให้มันเหมือนแบบกะละมังมากใครกินต้องพูดว่าโหยจุกแบบออกปากหมดอ่ะ
เออ บอกว่าอะไรน้ำซุปขนตุกลุกอะไรอะ
อ๋อก็คือไข่มังกรเนี่ยค่ะเป็นสูตรอันนี้คือเผ็ดตายค่ะ
เออ เผ็ดตาย
เผ็ดขนลุกเลยค่ะภาษาชาวบ้าน
นอกจากขนแขนที่จะ stand up แล้วขนก็จะ stand up เช่นเดียวกัน stand up
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าเผ็ดเผ็ดมาก
เห็นเออแล้วเผ็ดนี่คือพริกนี่แบบไหนอะ
ถ้าพริกพริกคั่วเองค่ะ
แค่เห็นก็ดูอันตรายแล้วอะ
เนี่ยค่ะสีพริก
อ๋อ
เราใส่สามช้อนค่ะ
เมนูไข่มังกรที่เรารอคอยได้มาแล้ว
ใช่ค่ะคุณ
เอ้ยมันมีความเป็นชั้น
ผ่ามาก็จะเป็นอ่าอันนี้ก็เป็นเส้นที่คุณปัดสั่งวุ้นเส้น
อ่าเป็นวุ้นเส้น เฮ้ยแล้วก็มีชีสอยู่ข้างในนี้แบบ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยแต่สีน้ำของพี่อีฟนั้นมันดูแบบอือค่อนข้างสีจัดจ้านเลยทีเดียว
ค่ะ ยังไงคะ กลิ่นแบบขึ้นจมูกมาเลย <laughs> กลิ่น
เผ็ด อืมลุกแน่ๆตอนวันนี้ยังไม่รู้เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กันแน่นอน
แต่ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยคุณปัด
เผ็ด ใช่ค่ะถ้าไม่เผ็ดมันจะไม่อร่อยเริ่มเลยนะคะพร้อม เราต้องกินน้ำซุปเข้าไปด้วย
น้ำลายจะไหลแทนค่ะคุณปัด
อืมอืมหมูเด้งมากชีสอะค่ะคุณผู้ชมเข้ากับน้ำต้มยำมากๆแต่อันนี้เผ็ดจริงบอกเลยตอนนี้เหงื่อเริ่มมานี่อยู่ในห้องแอร์เนี่ยไม่ใช่อะไรเหงื่อมา โอ้ยตายตายตายเฮ้ยแต่อันนี้คนละแบบเนาะอันนี้มันจะแบบว่าสดได้เรื่อยๆแล้วหมูอ่ะอร่อยมากเข้ากับน้ำต้มยำอันนี้ลูกค้าเลือกระดับความเผ็ดได้ไหมพี่
คนละแบบ จะ ถ้า ได้ค่ะเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
นี่นี่นี่ คุณผู้ชม เส้นเขาเคล้าอยู่ในไข่เรียบร้อยแล้ว นัวนัว ถ้าใครชอบทานเผ็ดอ่ะ
อือฮึแนะนำอันนี้
อันเนี้ยอันนี้เลยแต่ถ้าใครชอบแบบว่ามีความกลมกล่อมเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆนี้นี่อันนี้เลยใครอยากจะแวะมาทานพี่อีฟที่ร้านเนี่ยเดินทางมาไงคะ
หวานหวาน จะ ค่ะ สาขาแรกเลยว่าหลวงพ่อโสธรมาตรงมาเรื่อยๆจะเห็นร้านเตี๋ยวไข่
อืม ชมมาทดลองแซ่บกันได้นะคะแนะนำเลยแซ่บทุกเมนูจริงๆวันนี้ขอบคุณพี่อีฟมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า